ในวันนี้ผมจะมาลองเอาชนะอาเจใหญ่แอสโตรโดยไม่ใช้ Cosmic Godly ผมจะใช้ตัวตามคำแนะนำของเพื่อนๆในคอมเมนต์เลย ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็เป็นสายฟรีที่ทุกคนหาได้ <coughs> รู้สึกว่าพากยากเหลือเกิน ใช่ วันนี้เราจะเล่นสายฟรีทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆแนะนำมา ตัวแรกและตัวฟรีตัวนี้ต้องเอามา เจ้าซามูไรคาเมล่านั่นเอง หาได้จากการลง Endless ที่ผมกำลังลงอยู่นี่แหละ ตัวที่สองเป็น Armor Drill ครับ ตัวนี้คือตัวที่ เอ็ม วี พี มากทุกคน ส่วนตัวที่สามก็เป็น เอ็ม วี พี อีกหนึ่งตัวเป็นแฮกเกอร์นั่นเอง คือถ้าไม่มีเจ้านี่ก็คือแพ้แน่นอน ส่วนตัวอื่นเราเอามาเพื่อดำเนิน wave นะครับ เพราะว่าแต่ละ wave นี่ unit ออกมาหนาแน่นซะเหลือเกิน อันดับแรกนะให้เพื่อนๆวางซามูไรก่อนเลย เพราะว่าเราไม่มีตัวอื่นที่สามารถเปิด wave ได้แล้ว ส่วนตัวที่สองเนี่ยเดี๋ยวเราเก็บตังค์อีกสักนิดนึง และเราก็ค่อยวางเจ้า Armor Drill เพราะว่าเจ้านี่บอกเลยว่าโคตร เอ็ม วี พี นะ ตัว damage ผมแนะนำให้เอามาสักหนึ่งตัวนะครับ ผมเอาเป็น Demonted Titan Camera มา เพราะว่าเจ้านี่ ดี พี เอส ค่อนข้างดีนะครับ สามหมื่นห้าพัน ทุกคน แต่ถ้ามีตัวที่ดีกว่านี้ก็เอามานะครับ อย่างพวก Godly หรือจะเป็นตัว part ต่างๆ นี่ก็สามารถเอาชนะได้อย่างเช่นเคาน์เตอร์ คือถ้ามีเคาน์เตอร์อย่างไงก็ชนะ เออ ชนะทุกด่าน เอาจริงๆ แต่ครั้งนี้เรามาเล่นแบบ เราจะไม่ใช้ Godly หรือ Cosmic ทุกคน ผมคิดว่าน่าจะพอชนะได้อยู่จากเซตนี้ เลยลองเอามาเล่นมา ตอนนี้เก็บเงินได้แล้ว summon Drill ลงไปครับ เพื่ออะไร เจ้านี่นะครับ สามารถ stun พวก toilet ที่เป็นเครื่องจักรได้ทุกตัวนะครับ ไม่ว่าพวก toilet มันจะโผล่มาเยอะขนาดไหนครับ มันจะโดนเรา stun ก่อน แล้วถ้าตัว damage ของเราเนี่ยถึง อย่างเช่นตัวที่ผมเอามาเนี่ยเป็นซามูไรเนี่ยบอกเลยว่าไม่เหลือรอดนะครับ มาแค่สี่ตัวลงได้แค่สี่ตัวเนี่ย แต่ถือว่ามาแบบคุณภาพเจ้าซามูไรคาเมล่าตัวนี้ คือบอกเลยว่าไปลง Endless เนี่ย เพื่อนๆก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้ครอบครองเจ้านี่แบบฟรีๆนะครับ การลง Endless อะผมว่าง่ายกว่าการลง Nightmare เยอะนะฮะ นี่เห็นปะตี stun แบบรัวๆ Armor Drill ของเรานี่ทำหน้าที่ได้โคตรจะดีเลยครับ ผมนึกว่าจะไม่ได้ใช้ซะแล้ว อีกหนึ่งตัวที่ผมคิดว่าน่าจะ stun ได้ดีอีกหนึ่งตัวเลยคือโซน่านั่นเองครับโซน่าเนทันแต่ครั้งนี้อย่างที่ผมบอกไปผมจะไม่ใช้ Godly ดูซิเราจะชนะได้หรือเปล่า คือใช้ทั้งแดงทั้งทอง Exclusive หนึ่งตัว ถ้ามี Exclusive Drill ผมก็ว่าน่าจะพอชนะได้แบบง่ายๆอยู่นะทุกคน Exclusive Drill ก็ค่อนข้างโหดเห็นไหม คือมันผมเล่นแบบ Full Auto เลยนะทุกคน แล้วตอนเนี้ยคือมันออกมาเท่าไหร่มันก็จะต้องหยุดนะครับ wave ที่สามสิบหกแล้วดูดิ โอ้ ไม่มีตัวไหนรอดนะครับ หยุดให้ซามูไรผมฟัน ซามูไรมีแค่สองตัวนะ เห็นปะแฮกเกอร์ผมต้องลงไว้เผื่อมันมีตัวที่เลือดหนาแล้วก็หลุดไปครับ เราจะได้ตัดเลือดเขาเนาะ หรือเผื่อได้ใช้ skill อะไรเงี้ย เราจะได้ไม่ต้องรอ cooldown นะครับ คุณภาพครับจอ ตัวไหนที่ลงได้สี่ตัวเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตัวคุณภาพหมดเลยแล้วครั้งเนี้ย เราเอา unit มาแต่ตัวที่สามารถ summon ได้แค่สี่ตัวนะ Demonted summon ได้สี่ตัว Drill Armor summon ได้สี่ตัวแล้วก็ซามูไร summon ได้สี่ตัวแต่เป็นสี่ตัวที่มีคุณภาพนะครับอย่าง Demonted นี่ก็เป็นตัวที่ทำ damage ได้ เป็น damage แบบ เอ โอ อี มั้งทุกคนแล้วก็จะมี skill แบบ missile ด้วยนะครับพุ่งโจมตีแบบ splash เดี๋ยวรอดูแล้วกัน เนี่ยเรายังไม่ผ่านความยากของระดับ Insane เลยนะครับทุกคน คือมันออกมาเริ่มเยอะขึ้นใน wave ที่สี่สิบสาม สี่สิบสี่เนี่ยเราก็ยังพออยู่นะเห็นปะ Armor Drill ผมก็ไม่โดนลักพาตัวจาก wave ที่สี่สิบสองนะครับ ถือว่าดีอยู่ แล้วผมยังไม่ได้ใช้ skill Hacker เลยนะทุกคนเห็นไหม ตัวที่มีโล่ก็ติด stun ด้วยอ่ะเห็นไหม โอ้โหบักแว่นดำก็ติด บอกเลยว่าเราชนะแบบ cool ๆแน่รอบนี้ มาเลยลูกเพ่ฉันจะจัดการพวกแกเองใส่แว่นดำมาคิดว่าเท่อย่างนั้นเหรอ โอ้เฮลิคอปเตอร์ออกมาเยอะขนาดนี้ตอนแรกผมคิดว่าจะเคลียร์ไม่ได้ครับตอนเล่นนี่ก็แอบแอบหวั่นใจอยู่ทุกคนเพราะว่าเรา full auto เนาะแต่ว่าเราก็สามารถผ่านมาได้ดูดิ โอ้ชิวๆครับออกมาเลย เรียบร้อยครับ อ่ะในตอนนี้เรามาถึง wave ที่สี่สิบเก้านะครับ unit มันก็จะออกมาเยอะแบบแปลกๆนะเห็นไหม แต่เราสามารถชนะได้แบบง่ายๆเลยทุกคนตอนนี้ Necromancer ก็ได้เวลาที่แกจะต้องออกมาสักทีเดินโคตรช้า มาดิอุ้ย stun เราก่อนแล้วนะครับ อย่างที่รู้ๆกันอยู่นะครับว่า Armor Drill เราไม่สามารถที่จะ ตีผ่านเกาะเจ้าเอ้ยไม่ใช่ตี stun ไอ้เจ้านี่ไม่ได้ทุกคนแต่มันไม่มีปัญหาเลยทุกคนครับดูดิ เกาะไหลอย่างสายน้ำครับแต่ผมอยากจะไปให้เร็วกว่านี้ผมขอใช้ skill ของ Speaker Hacker ได้ไหม โอ้โหดูดิแต่เซตเนี้ยก็ชนะได้แล้วนะครับ ผมคิดว่ามันโกงเพราะว่าซามูไรเนี่ยแหละ <laughs> แค่ซามูไรใช้ skill นี้ก็จะไม่รอดเลยครับแต่ว่าอยากชนะให้เร็วกว่านี้นะทุกคนไม่ไหวละ กระทืบพื้นสักหน่อย เหมือนจะยุบแต่ว่าไม่ เราต้องใช้ skill Hacker จริงๆมั้งทุกคนครับ อุ้ยแต่เลือดมันยุบเร็วอยู่นะดูดิ แต่เราก็อยากจบเร็วเหมือนกันนะครับอุ้ยเกาะรีใหม่ เกาะรีใหม่เอ้าเรากดอีกตัวนึงไม่ได้ไม่เข้าไม่โดน โอ้โห ต้องตีเกาะเองครับ แต่ไงเราก็น่าจะชนะได้อยู่นะ เพราะว่าตัวที่มันเสกมาก็ติด stun จาก Armor Drill เหมือนกันเห็นปะ ยู เอฟ โอ ก็ติดนะครับ ยู เอฟ โอ ที่ว่าออกมาเยอะที่เป็น unit ฝั่งตรงข้ามตัวใหม่ๆเนี่ยก็สามารถชนะได้ง่ายเหมือนกัน แล้วดู เอ้ยผมลืมกดตะกี้ผมลืมกดหยุด auto นะครับมันก็เลยออกมาเรื่อยๆแต่ตอนนี้เราพอควบคุมสถานการณ์ได้อยู่ผมก็เลยต้อง กดหยุดสคริปต์ก่อนเดี๋ยวพลาดนะฮะเดี๋ยวต้องอัดหลายรอบ <laughs> มา Necromancer เลือดอีกเหลือแค่นิดเดียว อีกแค่นิดเดียวเมื่อไหร่จะตายวะเนี่ย skill ขวานผมก็ยังไม่รีไม่เสร็จสักที แต่มันคงจะตายก่อนแหละทุกคนก่อนที่ skill เราจะรีเสร็จ ตายในคอมพิวเตอร์ กระทืบลูกน้องออกมาก่อนแล้วก็ตายแอบเป็นไงล่ะครับ เราก็สามารถผ่านไปได้แบบง่ายต่อจาก wave ที่ห้าสิบเนี่ยก็จะเป็นของจริงนะครับผมก็ลง Demonted Titan Camera เนี่ยลงมาครบสี่แล้วก็อัพตันทุกตัวเพื่อ รอเจ้าพวกนี้มันออกมามันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับ wave ที่ห้าสิบสามเนี่ยเห็นไหม ดูนี่ถึกๆเริ่มออกมาเยอะแล้วพร้อมกับ ยู เอฟ โอ นะครับ wave นี้ค่อนข้างอันตรายทุกคนต้อง จริงๆต้องหยุด skip นะแต่ผมไม่อยากหยุดไง ผมมันแห้วเอ้ย skill ไป skill ต้องกด skill ทุกตัวนะครับ โดยเฉพาะ skill ของเจ้า Demonted Camera มันจะปล่อยแบบ damage แบบแรงมากทุกคนเห็นไหม แล้วก็โดน armor ของเรา stun โอ้โหนี่มัน สุดยอดแห่งการ combo ครับแต่จะรอดไปถึง wave ที่หกสิบได้ หรือเปล่านี่เราก็ต้องดูอีกทีนึงแต่ผมคิดว่าน่าจะรอดได้อยู่นะดูดิ พวก unit ต่างๆนะครับมันเป็น unit ที่ติดสามารถติด stun เจ้า armor ดิวได้ทุกคน เออ คือตั้งแต่ wave ที่ห้าสิบสามมาผมแนะนำให้อย่าเล่น full auto นะครับถ้าไม่อยากใจสั่นแบบผม เพราะว่าผมเนี่ย full auto ทั้งเกมบอกเลยมีหยุดแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองดูดิ ตัวอื่นๆหนาๆนะครับอย่าง ยู เอฟ โอ ตัวเนี้ยผมขอเรียก ยู เอฟ โอ แล้วกัน คือมันออกมาเยอะนะครับทุกคนแต่ยังดีที่มันติด stun แบบมันแทบไม่ขยับจากตรงนี้เลยทุกคนโอ้โห wave ที่ห้าสิบเจ็ดครับ ตัวถือโล่ออกมาว่ะโอ้ออกมาเยอะเกินอย่างนี้ต้องกดหยุดหรือเปล่าหยุดก่อน โอ้มาเยอะเกินครับต้องรีบกดใช้ skill missile ผมลืม missile ต่อเนื่องโอ้โหจะรอดไปเนี่ยเพื่อน เพื่อนผมจะรอดหรือเปล่า เฮ้ยน่าจะรอดอยู่ เออรอด คือถ้าพวกนายผ่านมาได้แล้วเนี่ย wave ต่อๆมาง่ายแล้วล่ะ ผ่าน wave ที่ห้าสิบห้า ห้าสิบหกมานี่คือ หลังจากนั้นครับจะมีแต่ตัวง่อยๆนะครับโดนติด stun ง่ายๆ เลือดไม่เยอะเท่าไหร่และหลังจากนั้นก็จะเหลือแค่บอสตัวเดียวให้เราได้จัดการอาเจใหญ่โอ้โหอย่างสวย โอ้โหดูดิทุกคน เกาะไม่ยุบอ่ะคิดดู เกาะไม่ยุบโอ้โหเลือด เลือดก็เยอะเกาะก็หนา คือถ้าไม่มีตัวแฮกเกอร์มานี่คือแย่แน่ แต่ไมโครโฟนผมยังไม่เคยลองนะ น่าจะพอเอาชนะได้อยู่นะครับ ตายว่ะ อาเจ๊ใหญ่ต้องตายตอนนี้ โอ้แต่เลือดก็ยังหนาอยู่ดีนะครับสับไปตั้งทีนึงแล้ว ปั่น slow ก่อน เดมอนเต็ดตีแทบไม่เข้าเลย ตายสักทีดิเจ๊ อยากได้เต็ม เรียบร้อยไหม เออ โอ้โห ชนะได้ครับ สิบแปด นาทีถือว่าใช้เวลา เยอะอยู่นะครับ แต่คุ้มอยู่นะสำหรับของ ถ้ามีตัวดีกว่านี้ก็ใช้ตัวดีกว่านี้เล่นเถอะ ขอร้อง ยังไงนะครับ ฝากทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน บ๊ายบาย